ครับสวัสดีครับ วันนี้อากาศร้อนนะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเดินป่านะครับ จะมาดูสมุนไพรต้นหนึ่งที่เคยพาดูแล้วนะครับ หลายครั้งนะครับ ต้นนี้คือต้นเจตพังคีนะครับ ต้นเจตพังคีหรือต้นพังคีนะฮะสมุนไพรลดร้อน สมุนไพรหอมร้อน ที่ใช้ขับลมนะครับ ไล่ลมในท้องนะฮะแก้ลมในลำไส้พวกนี้นะครับ เข้ายาได้หลายชนิดนะครับ วันนี้มีโอกาสนะครับอ่าแนะนำตัวนะครับ วันนี้ได้มาเดินกับหมอแชมป์นะครับ อ่า เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ แป๊บนึง อ่า อ่า นะครับ หมอแชมป์ครับ ทักทายนิดนึงครับหมอแชมป์ครับครับ
ครับสวัสดีครับ
แนะนำตัวนิดนึงครับหมอแชมป์
ครับสวัสดีครับผมชื่อแชมป์นะครับ คิดสมุนโพงามครับ
ครับ
น้องใหม่กำลังศึกษาชอบเรื่องสมุนไพรครับ
ครับ วันนี้ก็มีโอกาสมากับหมอแชมป์นะครับ หมอยาจากบ้านไผ่นะครับ วันนี้มีโอกาสได้มาเดินป่ากัน ก็จะพากันมาขุดรากพังคีนะครับ หรือต้นเจตพังคีนะครับ นะครับ เดี๋ยวหมอแชมป์จะขุดให้ดูนะครับ ตัวนี้หมอแชมป์จะเอาไปทำยาอะไรครับเนี่ย
ไปทำยากำเย็นนะครับ
อ่า ครับ
สามารถครับทำกำเย็นได้กำเย็น ยากำเย็น รักษาโรคกินผิด
อ่า
ผิดสำแดงครับ
อ๋อ ครับครับ ตัวนี้เป็นตำรับพื้นบ้านนะครับเป็นตำรับพื้นบ้านครับ
พื้นบ้านครับเป็น ของหญ้ากงนะครับ เป็นหญ้า
อ๋อ อ่า
หายากครับทุกวันนี้สมุนไพรได้มาหาได้มีโอกาสได้รู้จักกับพี่สมชาย
ครับ ครับ
ครับ
ครับ วันนี้ก็เลยได้มาเดินป่ากันนะครับ
เลยพี่ไหม
ดีครับ เป็นเครือข่ายกันครับ ได้มีโอกาสนะ ตอนนี้ก็ทำการขอยานะฮะ นะ นะ เป็นธรรมเนียมของหมอนะครับ เพราะว่าสมุนไพรทุกตัวจะมีเจ้าของ มีเจ้าที่นะครับ เราจะเอาไปใช้ ใช้เท่าที่จำเป็นนะครับ เราก็ต้องขออนุญาตก่อนนะครับ หน้าแล้งดินแข็งนิดนึงนะครับ หมอแชมป์
ครับใช่ครับ
<laughs> เนี่ยความยากลำบากของการเป็นหมอยานะครับ ถ้าใครไม่เคยได้มาสัมผัสก็จะไม่รู้นะครับ
ครับเวลาขุดก็ห้ามเงาห้ามบางต้น
ใช่ นี่นี่เป็นเทคนิคนะครับ
ยานะครับ
นี่เป็นเทคนิคการเอายานะ มันจะมีเทคนิคการเอายานะครับ เข้ามาขุดช่วงเวลาไหน ช่วงวันไหนนะฮะ วันแข็งวันคูนะครับวัน
ถ้าดีก็จะมาวันอังคารจะดีครับ
ใช่ครับ นี่นะครับ ได้แล้วนะครับ รากนะครับ รากของชี
ลากใช้ไปฝนนะครับ
นะฮะ นะครับ เข้ายานะครับ ฝนนะ หมอแชมป์ฝนยังฝนรวมกับยาอื่นไหมครับ หรือว่าฝนเดียวๆ
ใช่ครับฝนรวมยาสี่ตัวครับ
อ่า พอจะบอกตำรับได้ไหมครับเนี่ย
มีมีต้นพวงพีสมัดสองฟ้าและพังคีครับ
อ๋อ ครับ
สี่ตัวนี้เป็นยาครอบจักรวาลนะครับ
ครับสี่ตัว ครับ นี่นะครับ ตำรับดีๆนะครับ นะ เป็นตำรับที่บรรพบุรุษนะฮะ ถ่ายทอดมา ส่วนใหญ่ยาอีสานนี่จะเป็นยาดี
เป็นยาฝนครับ
ครับ ยาดี ยาฝนนี่เป็นตำรับยาที่ใช้ได้ผลดีนะครับ ผลชะงัดครับ นะฮะ นี่นะครับ ขุดกันให้ดูสดๆนะฮะ นะ นะ เก็บยา นะ ถ้าเราเก็บยาเองเราขุดยาเองแบบนี้สรรพคุณไม่ต้องห่วงนะครับ นะยาดีแน่ๆนะ แล้วก็ อายุยามันได้นะครับเราเก็บถูกส่วนเก็บถูก ตัวนะครับสรรพคุณไม่ต้องห่วงใช้ได้แน่ๆนะ หน้าแล้งไม่ต้องห่วงครับดินแข็ง <laughs> นะฮะ นี่นะฮะ ยาหอมร้อนนะครับ
นี่ครับ
ครับ นี่ครับ งามๆเลยนะครับ รากพังคีนะ หอมติดใจหอมเวลาเข้าไปในร้านยานี่กลิ่นจะแรงนะครับตัวนี้นะจะได้กลิ่นเลยถ้าเปิด เปิดปิ๊บหรือเปิดห่อยาออกมาเนี่ยนะ นะ ในยาตำรับยา แผนโบราณนะฮะยาสามัญประจำบ้านแผนโบราณก็มียาประสาทเจตพังคีนะครับ เข้ายา ไล่ลมขับลมแก้ท้องอืดท้องเฟ้อนะครับตัวนี้นะ นะ สำหรับหมอยาอีสานก็นำมาทำเป็นยาฝนนะครับซึ่ง สรรพคุณดีมากๆอีกอย่างหนึ่งนะครับตัวนี้น่าสนใจนะครับ เดี๋ยวรอติดตามกันนะครับต่อไปก็จะ รวมเครือข่ายนะฮะหมอยาอีสานกันนะครับนะช่วยกันสืบทอด ภูมิปัญญา ครูบาอาจารย์นะครับทางภาคอีสานนะครับเราจะได้รวมเครือข่ายจะได้แลกเปลี่ยนกันนะครับ นะเดี๋ยวรอติดตามกันคลิปต่อๆไปนะครับคลิปนี้ก็ ขอลากันไปเพียงเท่านี้ก่อนนะครับครับ สวัสดีครับหมอแชมป์มีอะไรทักทายไหมครับ
ไม่มีหรอกครับ
<laughs> โอเคครับครับสวัสดีครับ